ครับวันนี้เรา มาที่จังหวัดจันทบุรีที่นายายอามนะครับ ก็ทุเรียนหลายต้น แต่ว่าต้นนี้ก็เจ้าของบอกว่าเริ่มเริ่มเหลืองนะครับ เริ่มเหลืองอาการก็คือเริ่มเปื่อยอ่ะป่วยอะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าของก็พยายามหาใช้แนวทางก็คือ เราเรียกว่าแบบแนวทางอินทรีย์นะครับ ก็ทำระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เลยเราก็เลยมาถือว่าโอกาสวิเคราะห์ร่วมกันนะครับ หลักการของผมการรักษาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นี่แหละครับ เราก็คุยหญ้า นะครับ ถามว่าเอ๊ะทำไมต้องคุยเหตุผลที่คุยเพราะอะไร เพราะว่าลำจะได้ลงไป อยู่กับดิน แล้วจุลินทรีย์ก็จะ เข้ามาย่อยสลาย แล้วลำเนี่ยไนโตรเจนสูงถึง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอะไรที่มีไนโตรเจน จะทำให้แตกใบอ่อนทำให้แตกราก แต่สิ่งสำคัญก็คือ ต้องมีจุลินทรีย์ไปย่อยเท่านั้น ถ้าใส่ลำใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ย แต่ใจเคมี จุลินทรีย์ก็ไม่สามารถทำงานได้ก็คือจุลินทรีย์มันก็ตายนะครับ หลักการง่ายๆเดี๋ยวเราคุยเสร็จก็ไม่มีอะไรนะครับจะเอาจะเอาลำอ่อนโรย เนี่ยครับ เพราะนั้นเวลาเราคุยเนี่ยครับ เจ้าของก็มีแนวทางแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ ทำพอทำเสร็จแล้วมีรากออกไหมออก แล้วก็ใช้ข้าวเปลือกนะครับ เพราะว่าแป้งแป้งคืออาหารเชื้อไตรโคเดอร์มาไม่ว่าข้าวโพดว่าแป้งโดยเฉพาะอาหารไก่มันก็จะมีเม็ดข้าวโพดมันก็จะมีเชื้อไตรโคเดอร์มาเร็วขึ้น นะครับ แต่ว่า เจ้าของก็บอกว่าอยากลองปุ๋ยอาจารย์เพื่อต้องการหาแนวทางถ้ามันใช่ ทุกอย่างทำมาแล้วก็สามารถทำเองได้หมดแหละนะครับ เพราะสูตรผมหรือสูตรใครแต่ขอให้เป็นแนวทางของผมเนี่ยมันสามารถช่วยระยะยาวได้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับเอ่อ ก็เจ้าของก็คง
ลากออกเพียบเลยตรงนี้
นะครับ เพราะฉะนั้น ดูโคนนะครับ เราจะเห็นว่าโคนเนี่ย มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ โคนทุเรียนส่วนใหญ่ก็จะคอดอยู่ข้างล่าง แล้วก็ป่องข้างบนนะครับ เหตุผลหลักการง่ายๆถ้าจะให้ผมวิเคราะห์นะครับ ก็คือสมัยต้นเล็กๆเราคิดว่าโอ้หญ้ามันเยอะต้นเล็กๆก็ฉีดยาฆ่าหญ้า พอฉีดไปแล้วเนี่ย โดยมากเราจะเข้าใจว่าเซลล์ก็คือการที่ทำลายเฉพาะคลอโรฟิลก็คือสีเขียวแห้งไปเลย แต่อุ้ยสีน้ำตาลรากไม่เป็นไรแต่มันรัดอยู่เลยนะครับ พอโตขึ้นมาปั๊บไอ้ข้างบนเนี่ยโตครับแต่ข้างล่างไม่โตทำไม จริงๆแล้วทุเรียนโคนมันจะใหญ่แต่นี้ทำไมโคนเล็กที่โคนเล็กเพราะว่าเขาโดนยาฆ่าหญ้ารัดตั้งแต่สมัยต้นเล็กๆเซลล์ก็ยังไม่เกิดนะครับเซลล์มันก็เลยคอดแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ อนาคตข้างหน้าแล้วมันก็เริ่มมีปัญหาเรื่องเซลล์พอมีไปเซลล์ปั๊บเราก็จะฝังเข็มเราก็จะขูดเปลือก ขูดจะรอบต้นยังไงก็ตายนะครับเพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงส่วนใหญ่ก็จะมาจาก เปลือกเท่านั้นเองนะครับท่อน้ำเลี้ยงเพราะฉะนั้นตราบใดที่ โคนคอดมีปัญหาเรื่องเปลือก ยังไงใบก็มีปัญหานะครับ ไม่ว่ามะละกอที่ใบเป็นจุดใบเหลืองใบเน่าไม่ได้เกิดจากใบนะครับเกิดจากรากเน่าแล้วมันส่งอาหารไม่ได้มันก็เลยเห็นให้เราฟ้องก็คือฟ้องเราที่ใบนะครับอย่างทุเรียนตัวนี้ก็ใบเหลืองแล้วนะครับเอาแค่นี้พอนะครับคำว่าแค่นี้พอก็คือเอ่อถ้าเป็นหญ้าดีๆแล้วก็ตัดหญ้าเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวเพราะเราตัดไม่โดนรากอยู่แล้วนะครับเพราะอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปคุมอย่างเก่านะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ลำนะครับเอาลำมาโรย ครับผม ครับ วันนี้เราไปทำที่ไหนเราก็ยังว่าแหละครับจะให้แรงงานหรือว่าเจ้าของทำเองเลยนะครับวันนี้เจ้าของทำเองนะครับให้เราเข้าใจนะครับว่าเอ๊ะที่เราโรยเนี่ย พูด บ่อยพูดย้ำพูดเรื่องเดียวนะครับ ถ้าไม่ใส่ลำได้ไหมถามว่าระหว่างใส่กับไม่ใส่เนี่ยไหนๆทำแล้วถ้าป่วย ถ้าต้นไม้มีอาการป่วยใส่ลำครับแต่ถ้ามันไม่ป่วยก็ไม่จำเป็นนะครับเราเพียงเติมอาหารให้เขา นะครับเติมอาหารให้เขาเพราะลำเนี่ยมันจะเป็นอาหารจุลินทรีย์ในอากาศ นะครับเดี๋ยวจะมาลงเพราะฉะนั้นผลที่ได้รับยี่สิบวันนี้รากลอยขึ้นมาบนดินอย่างแน่นอนนะครับถ้าอาการอย่างเงี้ย แทบจะรับปากได้เลยว่ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะหลายแปลงที่ไปทำมาเจ้าของให้ข้อมูลว่า อาการอย่างเงี้ยโรยยันโคนเลยครับยันโคนเลย นะครับพวกชีวภาพ ทุกอย่างโรยยันโคนไม่ไม่มีผลเสียผมไปรักษาที่อำเภอมะขามต้นใหญ่กว่านี้ ผมนึกว่าอ่ารากมันก็คงอยู่ปลายทรงพุ่มเนาะปลายใบแต่มันออกรากใหม่ออกติดโคนเลยครับรากที่โคนนี่ขาวเลยออกจากโคนเลยผมจึงเชื่อใจว่าอ๋อทุกอย่างได้หมดนะครับนี่ก็คือลักษณะการโรยลำนะครับโรยลำต้นหนึ่งก็ใช้ประมาณห้ากิโลต่อไปเราก็จะใช้ ปุ๋ยโรยทับเลยนะครับ ครับก็ตอนที่สองก็คือเอาปุ๋ยใส่ บางท่านบอกอุ้ยปุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวมันไม่เค็มตายเหรอ มันก็คือ เราให้โรยอย่างนี้เจ้าของก็มั่นใจ ผมก็บอกว่าผมก็กล้าเหมือนกันแหละเพราะว่าเราก็ทำมาเยอะแล้วนะครับทำมาเยอะแล้วโรยครึ่งต้นนะครับ อันนี้เวลาเราไปรักษาที่ไหน เราก็จะเตรียมปุ๋ยไปให้เองเลยนะครับ เตรียมปุ๋ยเตรียมไม่ได้เอาที่ท่านซื้อนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่ออยากไปทดลองนะครับบอกกงว่าอยากทดลอง ถ้ามันได้ผลต่อไปก็ทำกันเอง ถ้าเราทำสักปีละครั้งนะครับ ปีหนึ่งเมื่อเราเก็บผลผลิตเสร็จ แล้วเราก็เริ่มเก็บ ผลผลิตเสร็จก็เอาปุ๋ยใส่บำรุงต้น เพราะราคาที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ ราคาเท่ากับทุเรียนท่านหนึ่งลูก เพราะว่าทุเรียนท่านผมเคยซื้อลูกหนึ่งก็ประมาณห้าหกร้อยยังมีเลย ถือว่าท่านคืนสู่ลำต้นเขาสักหนึ่งลูกนะครับ ก็คือหลักการง่ายๆก็คือทำ ซื้อปุ๋ยหรือว่าทำเองก็ได้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อต้องการคืนให้เขา เขาจะได้ ปรับสภาพดินแล้วก็จะช่วยเรื่องของ ทำให้ สารตกค้างในดินที่ถ้าราดโพแทสเซียมราดอะไรเยอะๆนะครับ ตัวนี้จะช่วยย่อยสลายสารตกค้างมาเป็นอาหารพืชต่อได้เลยนะครับ ในหลักวิชาการ เพราะนั้นเราก็เลยอยาก ให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ เพราะนั้นถามว่าใส่ปุ๋ยในขณะนี้มันจะไม่ตายเหรอรับประกันได้ไม่ตาย สองถามว่าแล้วมันจะไม่เปลืองเหรอก็คืนเอาทุเรียนสักลูกนึงสวยๆคืนให้ลำต้นเขานะครับคืนให้ลำต้นเขา แล้วเราจะได้มีทุเรียนเก็บทุกปีทุกปีนะครับมีทุเรียนเก็บทุกปีทุกปี นะครับ หลักการอยู่แค่นี้เองครับผมไม่มีอะไรมาก แล้ว ของเรานี่ถ้าขนาดนี้นะครับเมื่อคุมแล้วยี่สิบวัน ไม่เกินเดือนนะครับแต่ถ้ายี่สิบวันเนี่ยยังไงรากก็ออกลอยขึ้นมาบนปุ๋ยเลยครับ แล้ว จากที่ไม่เคยมีไส้เดือนเนี่ย เดี๋ยวดูครับไส้เดือนจะเต็มเลยครับผม ถามว่าไส้เดือนมาจากไหนผมว่าธรรมชาติอยู่ที่ไหน หลักการของธรรมชาตินะครับไส้เดือนก็เป็นสัตว์ธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เขามีที่อยู่อาศัยนะครับ นะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็ จะเอาจุลินทรีย์ใส่นะครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าเราราดเพื่อให้จุลินทรีย์มันเดินจะให้ราดเปียกทั้งต้นมันคงไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าเนี่ยครับ นี่คือการใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวจะราดจุลินทรีย์ ลาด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 พอห่างๆหน่อยเอองั้นนะครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าจุลินทรีย์เราเอ๊ะมันมีประโยชน์อย่างไรมันมีตัวนะครับมันมีตัวมันแตกเซลล์ถ้ามันได้อาหารได้ที่อยู่มันจะแตกเซลล์มันก็จะทำให้เกิดการย่อยสลายปุ๋ยออกมาเป็นฮิวมัสเมื่อเป็นฮิวมัสพืชก็ได้กินฮิวมัสพืชก็ยังไงก็แตกใบอ่อนพอแตกใบอ่อนแล้วยังไงราก ยังไงเอ่อ เมื่อราก ออกมากินอาหารยังไงก็แตกใบอ่อนนะครับยังไงก็แตกใบอ่อน นะครับนี่ก็คือการราดจุลินทรีย์ทับนะครับ ถามว่าถ้าราดเยอะเปียกเลยดีไหมก็ดีครับแต่ว่าเบื้องต้นเราราดแค่นี้ก่อนแล้วตอนเย็นก็เปิดน้ำธรรมดาใส่นะครับ กับขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยครับ เพราะว่า เจ้าของนี่พยายามเมื่อก่อนมีป่ากล้วย ก็เอา มีป่ากล้วยก็เอาต้นกล้วยมาหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็วางไว้บนต้นทุเรียน ต้นกล้วยจะมีน้ำ แล้วจะมีสารอาหารเพราะฉะนั้น รากก็จะขึ้นมา อยู่ในต้นกล้วยเลยถ้าต้นกล้วยแห้งแล้วก็ ชื้น เพราะอะไรครับประโยชน์ของมันก็คือมันต้องการหาน้ำต้องการหาที่ชื้นเพราะฉะนั้นถ้าต้นกล้วยใส่ถ้าเราใส่อินทรีย์วัตถุหนาประมาณนี้ได้ยี่สิบวันผมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รากจะขึ้นมาอยู่บนดินแล้วเหลือง แผ่กระจายสวยมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น หลักการมันจะตรงข้ามกันกับใช้สารเคมีสารเคมีจะฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ถากจนเตียนจนเหลือแต่ดิน แต่ว่าอินทรีย์นั้นจะต้องมีการปกคลุมด้วยอินทรีย์มันถึงจะปลอดภัยมันถึงจะได้ประโยชน์นะครับนี่ก็คือการรักษาทุเรียนธงชนะนะครับยังไงก็ ลองลอง หาข้อมูลดูครับผมสวัสดีครับ